วันนี้พี่มีเคสของภูมิแพ้ เป็นนักวิชาการอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ความที่เป็นนักวิชาการเนี่ยแล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำงานมาก แล้วก็
อืม
คือจะมีความสุขอยู่กับการนั่ง นั่งทำ Data เกี่ยวกับเคสของต้นไม้ต่างๆเนี่ยบางทีทำไปเนี่ยที่เขาตอนที่เขามาปรึกษาพี่เนี่ยเขาก็มาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ ภูมิแพ้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนึ่งก็ร่างกายไม่แข็งแรงเนาะการทานอาหารก็ทานที่ง่ายๆแหละขนมปังกาแฟอ่ะก็จะมีอยู่แค่นั้นเนาะ
อืม อืม
แล้วก็เขาก็จะรู้จักวิตามิน
อืม
เป็นเม็ดนะวิตามินรวมแล้วก็จะเป็นโปรตีนชง
ค่ะ
โปรตีนชงที่แบบว่าเป็นฮอตฮิตเลยที่เขาเชื่อมั่นมากแต่ถามว่าทานได้ไหมแกก็จะมาปรึกษาเรื่องของหนึ่งรสชาติแล้วก็ทานลำบากซื้อมาแต่ก็ยังวางอยู่ที่ตู้เย็น
ค่ะ อืม อื
ก็เป็นปัญหาที่เราก็พบเจอเนาะทีนี้เขาก็เลยสงสัยเพราะว่า
ม อืม
เพื่อนน่ะได้เอาตัวซองไปให้ก็คือตัวอูมิของเรานั่นแหละเขาก็เลยไดเรกมาถามพี่เราก็ได้นั่งคุยกันว่าปัญหาจริงๆเนี่ยคืออะไรก็พบว่าหนึ่งเรื่องของการทานอาหารหนึ่งละสองเรื่องของการพักผ่อนหนึ่งละสามเรื่องของการ
อืม ค่ะ อืม
เครียดความเครียดที่แบบร่างกายมันไม่ได้พักผ่อนเราก็เลยคุยกันว่าเราต้องแก้เนี่ยเราไม่ได้แก้ด้วยวิธีการบำรุงเพราะมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุถูกไหมเราก็จะมาแก้กันที่ต้นเหตุก่อนก็คือถ้าเป็นไปได้เราใช้ชีวิตแบบนี้รับรองได้เลยว่า
ค่ะ อืม
ไม่รู้ว่าถึงตอนที่60อะเรายังจะจำความได้หรือเปล่าเพราะการที่พักผ่อนไม่เพียงพอในหนึ่งด้วยวัยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการจำไม่ค่อยได้นะพอพูดกันแบบนี้ปุ๊บเขาก็
ค่ะ
พี่ก็เริ่มจำไม่ค่อยได้ขึ้นมาเลยเริ่มมีอาการจำไม่ได้ขึ้นมาเลยพี่ก็บอกมันเป็นเรื่องของการปกติเลยขนาดคนปกติเนาะไม่ได้ใช้แรงงานเยอะๆไม่ได้ใช้ร่างกายเยอะ การหลงหลงลืมๆก็ยังมีเลยขนาดเราก็ยังมีเลยก็เลยนั่งคุยกัน
ค่ะ
เขาก็เลยเอาขอสั่งUMIลองไปทานพอดีด้วยความที่ว่า เราก็เห็นเรื่องของแกพยายามหาตัววิตามิน พี่ก็เลยแนะนำไป สองตัวก็คือตัวมินกับ ตัวUMIลักษณะภูมิแพ้ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนคนทั่วไปคือแพ้อากาศด้วยแล้วก็แพ้อาหารโดยไม่รู้ว่าตัวเองแพ้อะไร เพราะว่าไม่เคยไปทำเทสไงแต่รู้ว่าวันดีคืนดีก็ผื่นขึ้น
อืม ค่ะ
จะหายใจไม่ค่อยออกประมาณนี้เนาะก็คือว่าเราก็แก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือว่าให้ไปปรับพฤติกรรมนะพี่อาจจะต้อง
ค่ะ ต่อค่ะ
นอนเพิ่มขึ้นเนาะก็เริ่มปรับแล้วก็ วิธีที่สองก็คือว่าเริ่มลดความเครียดเพราะว่าพี่จะเจอปัญหาแบบนี้บ่อยคือทำแต่งานไม่มีเวลาให้ความสุขไม่มีเวลาบำบัดเราก็เพิ่มด้วยการปรับการใช้ชีวิตเนาะก็เริ่มไปดูตลกบ้างฟังเพลงบ้างนะคะเพราะเวลาที่คนเรามีความสุขเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารแห่งความสุขมาเนาะมันก็จะช่วยทั้งร่างกายทั้งจิตใจด้วยเนาะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วิธีที่สามก็คือเพิ่ม อาหารของเราไปแล้วพี่ก็จะต้องไปเพิ่มอาหารปัจจุบันด้วยนะก็นอกจากขนมปังเนี่ยลดลงหน่อยกาแฟเนี่ยลดลงหน่อย ก็เลยเริ่มปรับ ก็สรุปว่าหนึ่งเราปรับพื้นฐานการใช้ชีวิตก่อนคือพักผ่อนให้มากขึ้นปรับความเครียดดูอะไรที่มันบันเทิงบ้างนะ แล้วก็สามเราก็เสริมอาหารที่มันมีประโยชน์เข้าไปแล้วก็บวกด้วยเจลของเราปรากฏว่า ก็เดือนนี้เดือนที่5เนาะ ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนเขาก็เขียนมาให้พี่แหละเดี๋ยวพี่จะส่งไปให้ที่ห้องกลางนะว่าน้องป้อมตอนนี้ภูมิแพ้ของพี่ดีขึ้นมากแล้ว ดีขึ้นมากเนี่ยคือขนาดไหนก็
อืม
ไม่ได้เกิดอาการบ่อยแต่เรื่องของแพ้อากาศเนี่ยหายไปเลยแต่ก็ไม่รู้หายตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะแล้วก็พอร่างกายภูมิแพ้หายเนี่ยคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยพี่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็จะรู้แหละว่าเวลาที่มันเป็น <laughs> มันทรมานแค่ไหนเนาะหายใจไม่ออกบางคนเนี่ยที่พี่เจอมาก็คือว่า
ใช่
จะเป็นไซนัสด้วยเนาะแล้วก็เป็นหนองอะไรเงี้ยเวลามันอักเสบขึ้นไปอ่ะ
ใช่นะ
ก็อาการแพ้นี่ก็หายไปแล้วก็
อืม
สามารถทานอะไรได้ปกติหมายถึงว่ามันไม่ได้เกิดการแพ้เป็นผื่นเหมือนเมื่อก่อนจนเขาลืมสังเกตไป
อืม ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะเห็น ตัว product อื่นในไทม์ไลน์เราปรากฏว่า
ค่ะ
เขาก็เลยมีปัญหาเรื่องว่าความที่ว่ามันทำอยู่กับจอคอมพิวเตอร์เนาะแล้วเรื่อง
อื ม
มันเรื่องปกติเลยพี่บอกว่าร่างกายเราก็เสื่อมอยู่แล้วแล้วเราเจอแสงมากกว่าคนอื่นแล้วเขาก็มาถามเรื่องของวีทพี่บอกว่าตัวเนี้ยมัน เขาผลิตออกมาเพื่อดูแล บำรุงสายตาโดยเฉพาะมาให้สำหรับคนที่อยู่หน้าจอทำงานอยู่กับแสงสีฟ้า เขาก็ขึ้นมาทันทีเลยว่ามันเป็นเริ่มเป็นใยอาจจะเป็นนานแล้วแต่ไม่ได้สังเกต
อืม
เขาก็จะขอลองตัววิท
ค่ะ
เพิ่มอะค่ะทีนี้พี่ก็เลย มาแบ่งปันว่า บางทีการพูดคุยเนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดอย่างเคสนี้เป็นต้นเพราะปกติมาแค่ภูมิแพ้ถูกไหม
อืม ค่ะ
ภูมิแพ้ปุ๊บก็มาถามเรื่องUMIอย่างเดียวก็อาจจะถามเสริมเข้าไปนิดนึงว่าเป็นปัญหามันคืออะไรเพราะบางคนก็
อืม
<coughs> อาจจะไป test จนรู้ว่าตัวเองแพ้อะไรแต่บางคนไม่เคย
ค่ะ
test แล้วไม่รู้ว่าตัวเองแพ้อะไร บางคนแพ้เพราะ
อืม
การใช้ชีวิตในปกติ ไม่สมดุลกับการใช้ร่างกาย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเคสนี้พี่ก็สรุปว่าหนึ่งการทานอาหารไม่เพียงพอต่อร่างกายเอาไปใช้สองมีความเครียด
อืม ค่ะ
สามพักผ่อนไม่เพียงพอสำหรับเคสนี้
อืม
ก็โดยรวมแล้วถือว่า ผลได้เร็วเกินคาดเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะทานเป็นปีเนาะกว่าที่จะทานบำรุงก็จะทานเป็นปีกว่าจะเห็นผล
ใช่
ค่ะก็
ค่ะ
วันนี้ก็มาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะตัวUMIกับมินนะคะสำหรับภูมิแพ้ค่ะ
ขอขอบคุณเคสนี้นะคะสำหรับUMIนะคะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.